มาแล้วค่ะคุณผู้ชมในช่วงเด็ดดาวสกาวใจ วันนี้นะคะขอบอกเลยว่าก่อนที่จะไปชมข่าวบันเทิงนั้นนะคะอ๋อมีกิจกรรมที่น่าสนใจมานำเสนอไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
HAFELE ประเทศไทยยกขบวนคาราวานสินค้าในเครือ HAFELE มาไว้ในงานสถาปนิก 56 ที่ผ่านมา นับว่าได้เสียงตอบรับอย่างล้นหลามเลยทีเดียว โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูง คุณมาลิกเฮลสตันหญิงเก่งจาก HAFELE พร้อมกันนี้ยังเสนอแคมเปญพิเศษแห่งปี เพื่อฉลอง 90 ปี HAFELE เยอรมนี ลุ้นรถเบนซ์หรูและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาท
สินค้าน่าสนใจทุกอย่างเลยอะชอบไปหมดเลยบอกตรง แต่ว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวในแวดวงบันเทิงกันดีกว่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
กระทบดาว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านได้เวลามาอัปเดตข่าวร้อนประเด็นเด่นกันอีกครั้งในช่วงเด็ดดาวสกาวใจตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมกันยังไงล่ะคะแหมรู้นะว่าหลาย ๆ คนก็แอบมีไอดอลในดวงใจ ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือศิลปิน แล้วอยากรู้กันบ้างไหมว่าเหล่าดาราศิลปินเนี่ยเขาจะมีไอดอลเป็นใครกันบ้าง มาเริ่มกันที่น้องหนูนาหนึ่งธิดากันเลย ว่ายังไงจ๊ะหนูนา
พี่แอน
พี่แอน
ทองประสม พี่พลอยเชอร์มานอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเวลาเขาเล่นละครชอบเวลาเขา acting มาชอบพี่แอฟทักษะออนอย่างเงี้ยค่ะ เจอกันตามงานค่ะยังไม่เคยได้ร่วมงาน ก็เราก็จะบอกเขาตลอดว่าชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาไปขอถ่ายรูป
แล้วไอดอลของสาวคิมจะเป็นใครกันล่ะเนี่ย
เป็นพี่แอนทองประสมเราชอบผลงานของพี่เขาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วอะก็เป็นคนที่น่ารักมากๆ ไม่ว่าจะแบบเจอใครเขาก็ยกมือไหว้ไปหมดเลยอะเราก็แบบ ยึดเอามาเป็นไอดอลดีกว่า แล้วก็คอยเตือนใจตัวเอง
หนุ่มพีชพัชระล่ะ มีไอดอลกับเขาหรือเปล่า
ชอบแบรดพิตต์ครับ
โอ้ยหยุดเลยทำไมคะ
เขาเป็นคนที่เก่ง ก็ความสามารถเยอะและล่าสุดผมดูผลงานเขาในเรื่อง Moneyball คือเป็นดาราฮอลลีวูดที่เล่นได้ เหมือนเปิดทางให้ดาราคนอื่นดังได้คือเล่นทั้งเป็น star และเป็นนักแสดงได้ในเวลาเดียวกันคือมันเป็นเรื่องที่ทำยากมาก
สาวนุ่นคนสวยละจ๊ะ เลือกใครดี
แม่ค่ะ แม่เป็นคุณครูค่ะ ครูที่แบบสอนลูกศิษย์แบบจริงจัง
ก็คือเอาแบบอย่างของคุณแม่
ค่ะ
สาวเอ๋ก็มีคนที่แอบปลื้มกับเขาอยู่เหมือนกันเหรอเนี่ย
แอนแฮทเวย์ค่ะ ชอบมากค่ะ เพราะว่าเป็นไอดอลเกี่ยวกับการทำงานเลยจริงๆ เขาทำหน้าที่ของนักแสดงได้ดีมาก ลึกถึงตัวละคร แล้วพอดูเรื่องนี้ก็หันกลับมามองตัวเองว่า ณ ปัจจุบันเราทำอะไรที่มันเต็มที่แล้วหรือยังทำหน้าที่ของนักแสดงเต็มร้อยหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต๋าล่ะจะเลือกใครให้ เป็นไอดอลดีจ้า
พี่บอยพิษณุ พี่ตุ้ยเกียรติกมลครับเพราะว่า ทั้งเรื่องการงานของเขาก็ผมมีงานเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่เคยโดนว่าอะไรเลยเขาก็สอนเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวหรือว่าการทำงานอะไรเงี้ยครับผมก็ดูแบบอย่างจากพี่ๆมาแล้วก็จะคอยจะปรึกษาพี่ๆตลอดอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเหล่าซุปตาร์คนดังเขาก็มีไอดอลที่ชื่นชอบเหมือนกับพวกเราเราเลยนะเนี่ย แถมยังแซ่บเวอร์อีกต่างหากค่ะ ถึงเวลาอัปเดตข่าวแซ่บเวอร์ของเราคนดังในวงการบันเทิงกันแล้วล่ะจ้า พร้อมกันหรือยังไปกันเลย สำหรับข่าวฮอตข่าวแรกของวันนี้คงหนีไม่พ้นประเด็นของดาราสาวทรงโตเอมี่มรกตที่สลัดผ้าถ่ายวิว แบบไม่แคร์สื่อแคร์เสียงเขาบอกว่าการถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำชุดเนี้ยจัดเป็นการถ่ายเซ็กซี่ที่สุดของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ จะว่าจะวิวแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
Feedback เป็นไงบ้างอันนี้ค่อนข้างคือฮา
มาก
อืม
ก็ดีนะคะยังไม่มีใครว่าอะไรเลยนะคะ ก็ ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนชมค่ะแต่ก็
ถือว่าแรง
ต้องคือถ้าเป็นคนอื่นคงลอยไปแล้ว แต่เราต้องถ่อมตัวไว้ก่อน
ถือว่าแรงสุดแล้วที่ถ่ายมาไหม
แรงสุดค่ะตั้งแต่ถ่ายมาค่ะ
จะมีแรงกว่านี้อีกไหมคะเรา
ไม่แน่ใจอะค่ะที่ก็น่าจะแรงแล้วค่ะ แต่มีว่ามีฝากชีวิตไว้ในมือแบบมืออาชีพที่ดีค่ะ
ออกมาคือมันไม่มีแบบ retouch ช่วยเลยใช่ไหมครับก็คือเป็นภาพ
อาจจะมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะค่ะแต่ ก็น่าจะจริงนะของจริงนะ
อย่างภาพนี้เราเปลือยแล้วถ่ายเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีการแบบว่า save อะไร
มี save บ้างนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะ
คือเปลือยจริงไม่ได้ retouch ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เขาบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นแนวเซ็กซี่ไปแล้วเลย
เอาดี
ก็ไม่เคยคิดว่ามี่เป็นคนเรียบร้อยนะ
แต่คุณจีบหนุ่มคนนั้นเขาโอเคใช่ไหมกับภาพ
น่าจะโอเคมั้งคะว่าตายเงินไป
ให้เขาดูก่อนที่หนังสือจะออกไหมคะหรือ
ไม่มีค่ะ ไม่มีใครได้เห็นเลยค่ะ
ดูได้เห็นพร้อมกัน
ได้เห็นพร้อมกันค่ะ
มีแซวไหมครับ
ก็มีแซวๆบ้างค่ะ
เขาห่วงไหมคะว่าที่ถ่าย
ไม่มีสิทธิ์ค่ะ
โอ้โหอกอีแป้นจะแตก เด็ดจริงอะไรจริงค่ะคุณผู้ชม มีเอี่ยวจนได้กับกระแสสุดฮอตที่เป็นข่าว Talk of the Town อยู่นะตอนนี้คงหนีไม่พ้นประเด็นของเอมี่แม็กซิม แฟนสาวสุดเซ็กซี่ของนายแบบหน้าตี๋ฮาวเวิร์ดหวัง ที่ล่าสุดถูกคุ้ยประวัติล้วงลับถึงอดีตของเจ้าตัว โดยล่าสุดพระเอกหนุ่มวิกสามเกรทวรินทร์ก็ดันตกไปเป็น1 ใน 10ของบรรดาผู้ชายที่สาวเอมี่เคยมีความสัมพันธ์ด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นลองไปฟังจากปากของหนุ่มเกรทเขาเลยดีกว่าจ้า
หนังสือเขียนแซวว่าแบบเราติดโผ1 ใน 10ของสาวเอมมี่แม็กซิม
หนังสืออะไรเนี่ย เขาให้เราไปติด1 ใน 10เงี้ยเหรอไม่เราแบบ ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักแต่ทราบข่าวว่าเขาเป็นแม็กซิมแล้วก็เป็นข่าวกับน้องฮาวเวิร์ดเป็นแฟนกันแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องกันแล้วก็ล่าสุดก็มีคดีอะไรกันนะนี่ ตามข่าว
เราเคยเจอกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ไม่เคยครับเคยเล่นละครที่ช่องด้วย เหรอ ไม่รู้ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
ตกใจไหมคะที่แบบว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นติดโผเหมือนเคนภูมิ
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าทำไมถึงให้ผมติดนะผมเนี่ยนะแบดบอยโอ้โหตายแล้วก็ตกใจนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสครับ
กลัวคนมองเราในภาพลบไหมคะว่าไป
ต่อให้ผมรู้จักเขาผมก็ไม่ได้กลัวว่าใครจะมองไม่ดี
เหมือนมีดาราหลายคนที่แบบว่าโดนเอมมี่แฉอย่างเงี้ยค่ะเรากลัวติดสอยห้อยตามไปไหมคะ
ไม่กลัวครับเพราะไม่มีเรื่องจริงแน่นอนถ้าเกิดผมโดนแฉวันหนึ่งก็มาสัมภาษณ์ผมอย่างนี้นะ
แสดงว่าเราก็นั่งยันยืนยันเลยว่ายังไงก็ไม่เกี่ยว
ทุกยันครับยืนนอนนั่งกระโดดยันนะไม่ได้รู้จักกันครับ
ใครลองออกไปทีนึกว่าจะไปมีเอี่ยวกับเขาซะอีกนะจ๊ะหนุ่มเกรซ เพิ่งประกาศแต่งงานได้ไม่กี่วันตลกสาวตุ๊กกี้ก็ออกมายกเลิกงานแต่งกับแฟนหนุ่มบูบูซะแล้วค่ะ แต่เจ้าตัวจะให้เหตุผลว่าอะไรนั้นไปฟังกันเลยจ้า
พอพี่ตุ๊กกี้ให้ข่าวว่าแต่งงานกลับไปบ้านไปรดน้ำคุณพ่อสงกรานต์ได้กลับบ้านพ่อไปดูฤกษ์ เพราะว่าถ้าแต่งปุ๊บจะลงมาอีก2ขั้น ทั้งเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรักเหมือนเขาจะรักเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดวงพี่ตุ๊กกี้มันไปสร้างมันเป็นคู่เพื่อนกัน แล้วพอจะเป็นสามีภรรยาพ่อบอกว่าต้องเลือกเอาแต่ว่าความรักเหมือนมันจะน้อยลงแต่ว่าจะถามว่าอยากท้าพิสูจน์ไหมอยากท้า จะบอกว่าหมอคนนี้เป็นคนพลิกชีวิตทำให้เป็นตุ๊กกี้ชิงร้อยทุกวันนี้ถามว่าเชื่อเขาไหมถ้าไม่เชื่อเขาก็คงไม่ดัง อย่าเพิ่งคำว่ายกเลิก <laughs> อยากแต่งหยุดไว้ก่อนก็ไปอัดรายการที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ไปด้วยความดีใจแล้วพูดทุกอย่างออกไปหมดเลยจะจัดยังไงจะวันไหนอะไรยังไงก็เลยเล่าให้พ่อฟังว่าพ่อหนูจะแต่งงานอย่างนั้นอย่างนี้พ่อก็ยิ้มบอกว่าเดี๋ยวพ่อไปดูดวงให้สักมาตลกฉากค่ะพ่อก็โทรบอกว่าหมอดูพ้นมาบ่ดีได้ลูก จริงๆแล้วตุ๊กกี้ถามว่าตุ๊กกี้เชื่อเรื่องดวงไหมชีวิตนี้ผูกพันกับเรื่องดวงมา 80% ค่ะถามว่าเชื่อไหมอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลตรงว่าไม่อยากพูดออกไปเลยเวลาทำไม่ได้แล้วอายอ่ะแต่ว่าที่เขาบอกมาไม่ให้แต่งเลยนะ
ไม่มีวิธีแก้เคล็ดอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่าคนเรามีอยู่2ดวงหนึ่งคือแต่งแล้วมันดีเลยกับดวงอีกดวงหนึ่งคือเขาสร้างมาเป็นเพื่อนกันความคิดอยากว่าอยากแต่งไหมอยาก แต่ตอนนี้ยกเลิกไปก่อนขออนุญาตยกเลิกไปก่อน
อ๋อ ที่แท้ก็กลัวคำทำนายนี่เองแต่จะว่าไปเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลแหละเนาะคุณผู้ชมเนาะ
อัปเดตเด็ด
ภาพยนตร์เรื่อง Promised Land สวรรค์แห่งนี้ไม่สิ้นหวัง เป็นผลงานกำกับของกัสเวแซงผู้กำกับที่เคยสร้างผลงานน่าประทับใจมาแล้วหลายเรื่องเช่น Milk's Last Day Good Will Hunting
No, I was talking about me.
I don't even like the fact that you're here trying.
You weren't doing this.
มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ 9 พฤษภาคม 2556 นาทีที่ไม่มีฉันของศิลปินต้นวันธงชัย จากอัลบั้ม Calling Love 2 ซึ่งเป็นอัลบั้มพิเศษที่รวม 8 ศิลปินชื่อดังมาทำงานร่วมกัน เป็นครั้งแรกตั้งแต่ Avenue ของวัชราวลี มาถึงอะไรอีกของเอ็มอรรถพล และอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ของโรสศิรินทิพย์จนถึงนาทีที่ไม่มีฉัน เป็นเพลงช้าแต่เนื้อหาสุดซึ้ง แถมยังได้การ์ตูนอินทิรามารับบทนางเอก MV อีกด้วยจ้า
ร้อนจริงๆเลยนะช่วงนี้ข่าววงการบันเทิงเนี่ยขอบอก แต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ารับรองเลยนะ ว่าจะไปเอาข่าวร้อนๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอทีวีอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ก่อนจะลาจากกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ AIS ชีวิตในแบบคุณ
HAFELE สกาวใจมาร์เก็ต
ทัวร์ญี่ปุ่นแบบ Exclusive กับคุณอ๋อมสกาวใจ 1-6 มิถุนายน สนใจติดต่อหมายเลข 0858088042 ได้แล้ววันนี้
ลาไปจริงๆแล้วนะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ กับรายการสกาววาไรตี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ